สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะแฟนๆหงแดง ช่วงนี้นะครับอยู่ในฤดูฝนนะครับฝนตกทุกวันนะครับแต่รู้สึกไหมว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลง เอ๊ะ หรือว่ามันจะเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวซะแล้วนะครับ หนาวจังเลย ว้า ไปถอยเสื้อนะครับ ชุดเจ้าลิเวอร์พูลนะเกรดแฟนบอลเดี๋ยวคงจะต้องไปถอยนะฮะ เสื้อแจ็คเก็ตมาสวมซะหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวเหลือเกินโอ้โหมันจะไม่หนาวได้ยังไงล่ะครับท่านผู้ชมนะฮะเพราะว่า ลิเวอร์พูลของเรานะครับหลังจากจบ นะ3แมตช์นะครับแรกของพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025-2026 ติดยศเรียบร้อยฮะ ยศอาจจะไม่สูงมากนะครับแต่ที่ตามมาเนี่ยไม่มีใครที่ยศที่สูงกว่าเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ อดีตแชมป์นะครับติดยศจ่าเรียบร้อยจ่าฝูงครับ <laughs> โอ้โห กว่าจะได้มาเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะครับเลือดตาแทบกระเด็น นะ เดี๋ยวมาคุยกันมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับสำหรับเกมเหย้าที่เจอกับไอ้ปืนใหญ่ไฟมะเนียงอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ นอกจากจะได้รับข่าวดี นะครับในการที่เราเนี่ย ขึ้นเป็นจ่าติดยศตื่นเช้ามาเนี่ยโอ้โห Here we go นะครับมาเต็มฟีดเลยฮะ ใครจะไปคิดครับว่าแกจะมาแบบ รวดเร็วทันใจขนาดนั้นนะครับอเล็กซานเดอร์อิซักนะฮะ Here we go เรียบร้อยนะฮะเกอีเดี๋ยวเขาบอกว่าจะตามมา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันสักหน่อยดีกว่านะ มาเขาเรียกว่าแสดงความยินดีมา enjoy มาแบ่งความสุขกันสำหรับแฟนหงแดงทุกท่านครับ สถิติก่อนแข่งขันนะครับ Head to Head เนี่ยเจอกันมา6แมตช์ล่าสุดนะครับในทุกถ้วยทุกรายการนะ ลิเวอร์พูลของเรานะครับ6แมตช์เนี่ยชนะไป2อาร์เซนอลชนะเรา1แล้วก็เสมอกันไป3นะครับโดยเฉพาะนะ หลังสุดเลยนะครับฤดูกาลเนี่ย3แมตช์หลังเนี่ย ลิเวอร์พูลของเรานะเสมออาร์เซนอลเนี่ยไป2แมตช์เลยนะครับในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วนะ 2-2 แล้วก็ 2-2 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อาร์เซนอลเขาไม่กลัวอย่างที่ผมเคยพูดกันไปแล้วนะ ตอน preview ว่าเขามาในฐานะรองแชมป์นะครับแล้วก็เบียดคู่ขี้สูสีแถมฤดูกาลนี้นะได้ตัวมาเพียบเลยซูบีเบนดี้วิกตอร์โยเคเรสนะครับมาดูเอเก้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามาลุยฮะ เขามาใส่มาลุยกันนะครับก่อนเกมก็คิดว่าอย่างนั้นนะลิเวอร์พูลของเรานะครับเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนนะครับโคนาเต้ฟานไดอาริซงเบเกอร์แบ็กซ้ายเคอร์เคสแบ็กขวาพอรูปหล่อพลังมานะครับโดมินิกโซบอสไลน์ นะครับกองกลางแม็กอลิสเตอร์กลับมายืนคู่กับกราฟินแบกนะครับแผงแนวรุกนะซ้ายกักโปกลางฟอเรนเวียตขวาซาร่านะครับแล้วก็ กองหน้า เอกิติเก้นะครับ ก่อนแข่งนะเราก็ใจเราก็จินตนาการแม่ไอ้คู่นี้เนาะ มันเพิ่งเจอกันแบบ เปิดฤดูกาลมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไปปิด เขาเรียกว่าปิดพักและเดี๋ยวจะไปเล่นทีมชาติเพราะฉะนั้นมันน่าจะใส่กันเต็มที่นะครับใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งเอาว่าวัดกันไปเลยใครดีใครอยู่ นะครับแต่รูปเกมกับตลปัดนะครับเรียกว่าครึ่งแรกเนี่ยแบบ หาวแล้วหาวอีกนะครับเพราะว่าดูเกร็งดูเครียดนะครับไม่มีใครเปิดเกมบุกกันเลย นะเอาเป็นว่าคือ ติดชึ่งดูฟอร์มนะครับโดยเฉพาะอาร์เซนอลเนี่ยเขานะ press ดุตั้งแต่แรกเลยไม่ให้ลิเวอร์พูลได้เล่นบอลแบบถนัดไม่ให้ได้ครองบอลตามปรัชญาของอาร์เนอร์ชล็อตเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาวิ่งใส่นะวิ่งบทวิ่งบี้สิ่งที่ลิเวอร์พูลทำได้คือ จ่ายไปจ่ายมาเสร็จแล้วก็ pass ไปข้างหน้านะครับถ้าดีหน่อยก็เก็บบอลได้เสร็จแล้วไปไหนไม่ได้ก็คืนหลังนะครับรูปเกมจะเป็นอยู่อย่างเงี้ยนะครับ 10-20 นาทีแรกนะครับเหมือนกันพอ กระเตื้องขึ้นมาหน่อยลิเวอร์พูลก็ได้ครองบอลอาร์เซนอลเข้าไปเพาเกมแต่ลิเวอร์พูลเนี่ย คือ ผมก็ไม่รู้สินะถ้าเราติดภาพของยุคของ เจอร์เกนคล็อปนะแล้วก็มาดู2แมตช์แรกเนี่ย เราเปิดเป็นเกมบุกเนาะแต่แมตช์เนี้ยลิเวอร์พูลพยายามเลยนะครับพยายามเราต้องใช้คำนี้ พยายามจะไม่เปิดเกมบุก พอได้บอลครองปุ๊บพยายามเซตบอลไปเซตบอลมาเอาให้ชัวร์ที่สุดเหมือนดึงอ่ะให้อาร์เซนอลเขาเสียจังหวะในการเล่น นะครับเพราะบอลสไตล์อาร์เซนอลทำชิ่งไวนะครับต่อบอลไวอาร์เตต้าเนี่ยเล่นบอลหลังลายเก่งเพราะฉะนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยเสียประตูมาเยอะนะครับตั้งแต่ pre-season มาเปิด2แมตช์เนี่ยเสียไปหลายลูกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดนไม่ว่าจะเป็นลูก set piece ลูกโยนหรือลูกโต้กลับเนี่ยโดนบอลมันไป2ลูกอะคิดดูแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อาร์เนอร์ชล็อตคงจะกำชับกำชาเลยว่า เล่นให้ชัวร์ นะครับ ไม่เปิด พื้นที่ให้เกิดความเสี่ยง ไม่เปิดบอลให้เกิดความเสี่ยงนะครับแต่แม้จะมีปรัชญาอย่างนั้นนะแต่คือตัวผู้เล่นของเราเนี่ยมันก็ทำบอลเสียบ่อยครั้งนะครับโดยเฉพาะ แม็กอลิสเตอร์นะครับ รู้สึกว่าความฟิตเนี่ยน่าจะยังไม่ถึงนะครับได้บอลสวยๆหลายครั้งนะครับแต่พยายามพาบอลไปข้างหน้าแต่ว่าโดน นะเหมือนช้ากว่าหนึ่งจังหวะทุกครั้งแล้วก็โดนสกัดโดนเอาบอลกลับมาบุกนะครับ ก็ ทั้งรูปเกมนะครับการบุกการรับของทั้งสองทีมเนี่ยไม่มีเสียวอะไรกันมากเลยนะครับมีจังหวะมาดูเอเก้ได้ยิงไปครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็ติดอาริซงส่วนลิเวอร์พูลอ่ะ โอ้มีแต่ยิงกักโปครับได้ลูกถนัดไล่เข้าไปจากซ้ายกับเข้าไปขวานะจากซ้ายตัดกลางไปหน้าประตูยิง แต่ก็ไม่เข้านะครับก็เป็นลูกเก่งของกักโปก็มีประมาณเนี้ยนะครับแต่ว่าลูกที่มันเสียวจริงๆคืออะไรคือลูก set piece ของอาร์เซนอลครับเพราะว่า เราก็รู้อยู่นะครับอาร์เซนอลเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโอ้โหเจ้าพ่อนะในศาสตร์ dark art นะครับโดยเฉพาะลูกตั้งเตะลูกเตะมุมเนี่ยนะครับล่อลิเวอร์พูลนะครับโอ้โห มึนเลยครับลูกเตะมุมแต่ว่ามันผิดคาดตรงที่ลิเวอร์พูลเนี่ย ซ้อมมาดีครับในการตั้งรับลูกเตะมุมของอาร์เซนอล แล้วก็เป็นโชคดีที่ไม่มีบุกโยซาก้านะครับคนที่ถนัดซ้ายเปิดเตะมุมด้านขวา นะครับหรือด้านซ้ายประตูของอาริซงเนี่ยเพื่อให้โค้งเข้าประตูไม่อยู่เพราะฉะนั้นเดแคลนไลท์รับจ็อบหมดนะครับทั้งเปิดโค้งเข้าประตูและโค้งซ้ายออกจากประตูซ้ายและขวานะครับความอันตรายเนี่ยผมว่ามันลดลงนะครับดีแคนไลท์วางบอลแม่นจริงแต่ว่าน้ำหนักบอลหรือการปั่นบอลเนี่ยมันจะไม่โค้งเข้าแล้วก็ไม่ เฉียบคมเท่าไอ้บุกโยซาก้านะครับและลิเวอร์พูลเนี่ย ซ้อมมาดีนะครับในการรับมือกับลูกตั้งเตะของอาร์เซนอลเมื่อ หลายๆเกมที่ผ่านมานะหรือฤดูกาลที่แล้วเราเห็นนะอาร์เซนอลเนี่ยเขาจะใช้ dark art โดยการเอาผู้เล่นเนี่ยไปขวางทางวิ่งของผู้รักษาประตูให้มันเกะกะเกะกะเนี่ยออกมาตัดบอลไม่ถนัดนะครับแต่เชื่อว่าเนี่ยสูตรแบบเดิมเนี่ยหลายๆทีมพยายาม ตั้งให้ได้แล้วเขาเรียกว่าตั้งรับได้แล้วก็รู้วิธีแก้ไขคือต้องหาคนนะครับคอยไป screenเอาตัวผู้เล่นที่ไปเขาเรียกว่าไปบดบังไป ทำความน่ารำคาญให้ผู้รักษาประตูเนี่ยผมว่าหลายๆทีมที่เจออาร์เซนอลเนี่ยเขาก็แก้เกมมาอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอาร์เซนอลเลยเปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนปุ๊บให้ตรงกลางของผู้ เขตแดนของคู่ต่อสู้เนี่ย ตรงกรอบเล็กนะครับ ไม่มีอาร์เซนอลอยู่เลยพยายามวิ่งเข้ามาจากข้างนอกนะครับแต่ลิเวอร์พูลก็รู้ทันนะครับใช้แม็กอลิสเตอร์และฟอร์เรนเวสที่มีขนาดตัวที่เล็กเนี่ยไปปะทะแล้วก็ไปปะทะไม่ให้เขาเล่นถนัดนะครับส่วนพวกตัวสูงๆฟานไดเอกิติเก้หรือโคนาเต้เนี่ยจะยืนคุมโซนนะครับเป็น2แถวหน้ากรอบเขตโทษของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอฟุตบอลเนี่ย เปิดเข้าไปนะครับจะมีตัวคอยปะทะตัวชนคือพวกตัวเล็กๆพวกนี้นะครับทำให้มันน่ารำคาญทำให้มันวิ่งยากทำให้มันแบบไม่ถนัดถนีนะครับแล้วก็พอลูกโด่งมาตัวผู้เล่นตัวสูงใหญ่อย่างฟานไดหรือโกนาเต้ก็เก็บกินหมดซึ่งก็ต้องชื่นชมฟานไดนะครับเก็บหมดเลยครับลูกโด่งแม้แต่โกนาเต้เองวันนี้ก็ เฉียบขาดในการตัดบอลลูกโด่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยครึ่งแรกนะครับก็จบกันไปแบบ กล่อยๆนะ0-0พอครึ่งหลังมาปุ๊บรูปเกมก็คล้ายลักษณะเดิมนะครับแต่อาร์เซนอลเริ่มแผ่วแล้วฮะเพราะว่า บทบี้ตั้งแต่ครึ่งแรกมาเยอะมากวิ่งเยอะมากเริ่มที่จะไม่ถึงเนื้อถึงตัวแล้วนะครับ ก็ทำให้ลิเวอร์พูลตั้งเกมได้นะครับแต่ก็ยังมีอันตรายนะจากลูกด้านข้างของไอ้เจ้ามาดูเก้ซึ่งวัดกันตลอดทั้งเกมกับมิลอสเคอร์เคสนะครับบอกเลยว่าเกมนี้เคอร์เคสทำได้ดีมาก ถึงแม้จังหวะแรกนะถ้าเกิดมีบอลสาดเข้ามาให้มาดูเก้เนี่ยทางขวาเนี่ยมาดูเก้จะได้เปรียบนะครับจากรูปร่างที่สูงใหญ่และอาจจะคล่องแคล่วกว่านิดนึงนะครับสามารถที่จะพักบอลหรือวิ่งเบียดบางและไปเอาบอลเล่นต่อได้แต่จังหวะสุดท้ายนะครับจังหวะที่จะเปิดจริงๆเนี่ยเคอร์เคสตามมาทันทุกลูกและสกัดได้ทุกลูกโอ้บอกเนี่ยบอกว่า แบบเส้นยาแดงผ่าแปดนะครับแล้วก็ คือมันกลายเป็นว่าจากอันตรายมันไม่อันตรายเลยนะครับอันนี้ต้องชมเคอร์เคสเลยว่าฟอร์มเริ่มจะกลับมาแล้วความแข็งแกร่งเริ่มจะกลับมาแล้วในการปะทะในการวิ่งโอ้โหแบบจรวดทั้งคู่ครับวิ่งคู่กันไปและสุดท้ายเนี่ยเคอร์เคสตัวสั้นนะขาสั้นกว่าแต่ว่าสไลด์บอลออกได้นะครับหรือบางทางยิงของมาดูเอเก้ได้บางทางเปิดของมาดูเอเก้ได้แต่ว่ามันก็ไม่เสียวทำให้เกิดลูกเตะมุมนั่นเองแต่ว่าโชคดีพร้อมกับการฝึกฝนนะครับลิเวอร์พูลก็สามารถ ตั้งรับแล้วก็ป้องกันลูกเตะมุมได้ตลอด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ครึ่งหลังปุ๊บอาร์เซนอลเห็นท่าไม่ดีนะเปลี่ยนโอเดการ์ดลงมานะแทนเมริโน่เมริโน่เนี่ยผมจริงๆอ่ะก่อนเกมอ่ะผมไม่กลัวใครเลยนะซาก้าโยเคเลนี่ผมไม่กลัวผมกลัวเมริโน่เพราะว่าชอบยิงลูกที่มันคาดไม่ถึงนะครับแล้วก็แบบดูแกอยู่ถูกที่ถูกจุดทุกเวลาแต่ว่าวันนี้นะครับเล่นไม่ออกนะครับและอีกอย่างคือล้มง่ายไปหน่อยปะทะกันในกรอบเขตโทษเวลาแย่งมงลูกเตะมุมเนี่ยเมริโน่จะล้มนะครับแล้วก็โดนผู้เล่นลิเวอร์พูลเนี่ยตวาดเป็นหลายครั้งนะฮะจนต้องปะทะคารมกันนิดหน่อยเพราะว่ามันล้มง่ายเกินไปนะเปลี่ยนเมริโน่ออกโอเดการ์ดลงมาเอเซ่เอเบริชิโอเอเซ่ลงมานะครับตัวผู้เล่นใหม่จากคริสตัลพาเลซลงมาแทนมาตินเนลลี่อันนี้แหละครับอันตรายเลยนะครับเพราะเอเซ่ไม่ต้องปรับตัวครับมีความฟิตอยู่เล่นจากคริสตัลพาเลซมาแล้วก็ย้ายมาอยู่อาร์เซนอลเลยนะครับก็มีจังหวะโฉบเฉี่ยวหลายครั้งเหมือนกันนะครับเอเซ่นะแต่ว่าวันนี้ต้องบอกเลยว่าแบ็คขวาจำเป็นอย่างโดมินิกโซบอสไลและเป็นแบ็คขวาเขาเรียก MVP Man of the Match มา2เมตรแล้วนะครับเล่นได้ดีครับเกมรับนี่ไม่ต้องพูดถึงความเร็วของแกมีพลังงานของแกมีนะครับแล้วก็สามารถ เบียดบังนะครับแย่งบอลกลับมาได้แถมมีลูก คือเป็นทักษะของกองกลางคือการจ่ายบอลด้วยโอ้โหบอกเลยว่าโซบอสไลน์นะครับ คือถ้าไม่มีแบ็คขวานะผมว่าเนี่ยเอาโซโบเนี่ยแหละครับเป็นแบ็คขวาได้เลยนะครับแต่ว่าแน่นอนตำแหน่งถนัดก็คงจะไม่ใช่ของแกนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ต้องดูว่าแมตช์ต่อไปจะเป็นยังไงนะอาร์เนอร์จะใช้ยังไงนะครับแต่ถ้าช่วงนี้ยังฟริมปงยังไม่มา คอนเนอร์แบดลี่ยังฟิตไม่พอฟอร์มยังไม่ดีผมว่าใช้โซโบเนี่ยโอเคนะ เล่นดีมากเลยนะครับก็ ลิเวอร์พูลก็เปลี่ยนเหมือนกันอย่างที่ผมบอกอะแม็กอลิสเตอร์เนี่ยคือดูแล้วอะยังฟิตไม่ถึงอะความเร็วแรงปะทะเนี่ยวันนี้จ่ายบอลเสียวิ่งบังบอลล็อกบอลโดนแย่งหมดเลยนะครับเลยเปลี่ยนเคอร์ติสโจนลงมานี่เคอร์ติสโจน แปลกนะครับผมก็คิดตั้งแต่แม็กอลิสเตอร์เล่นไม่ดีเนี่ยผมก็คิดเลยว่า ควรจะเปลี่ยนใครมาแทนซึ่งจากที่ดู ในความคิดนะไม่น่าเชื่อว่าผมจะคิดว่าเฮ้ยต้องเอาเคอร์ติสโจนเพราะเคอร์ติสโจนเล่นกับบอลได้ดีแท็กติกส่วนตัวการครองบอลเนี่ยสูงมันจะทำให้เกมนิ่งขึ้นมีช่องว่างมากขึ้นถ้าโจนสามารถล็อกบอลครองบอลได้เนี่ยทำให้เพื่อนเล่นง่ายขึ้นนะครับเปลี่ยนเคอร์ติสโจนลงมา เปลี่ยนใครมาอีกล่ะอีกคนนะครับ มีโกนาเต้ออกด้วยนะครับต้องเอาโจโกเมสลงมานะครับ ก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเคอร์ติสโจลงมานะเกมมันนิ่งเลยนะครับเกมมันนิ่งขึ้นเล่นคู่กับกราเฟนแบกและมันมีส่วนทำให้ฟอร์เรียงเวสเล่นง่ายขึ้นเวสนะครับแมตช์นี้ก็คือเจออาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้ถึงคือช่วงครึ่งแรกถึงเนื้อถึงตัวแต่พอครึ่งหลังเคอร์ติสโจลงมาปุ๊บบอลมันนิ่งมันทำให้เวียสเนี่ยสามารถหาช่องว่างและรับบอลและพลิกบอลไปเล่นได้สวยๆหลายครั้งเลยนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเองจ่ายให้ซาร่าจ่ายให้กักโปเนี่ยมันไปต่อกันแล้วมันยังต่อกันไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่ว่าจังหวะพักบอลจังหวะพลิกบอลแล้วก็มีโอกาสได้ยิงซ้ายครั้งหนึ่งนะจับบอลผ่านเข้ามาของแม็กอลิส ไม่แน่ใจว่าโซโบหรือกักโปผ่านเข้ามากลางฟอร์เรียงเวสจับด้วยขวาและซัดตุ้มนะครับด้วยซ้ายเนี่ยติดลายาเซฟและลูกนั้นน่ะ กักโปเข้าไปฉกบอลได้แล้วก็มาเข้าทางเอกิติเก้ยิงเข้าไปแต่ว่ากลายเป็นว่ากักโปอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้านะครับตอนที่ฟอร์เรงเวสยิงนะครับก็เกมดีขึ้นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันก็ยื้อกันไปยื้อกันมาก็ดูท่าแล้วอาจจะจบด้วยการเสมอกัน แบ่งแต้มกันไปบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นโอเคเสมอกันติดต่อไปเลย3แมตช์นะ 2-2 2-2 มาแล้วก็1ก็ 0-0 ไปเลยยิงกันไม่ได้ก็โอเคนะถือว่า แมตช์นี้อาร์เนอร์ ชล็อตวางแผนมาว่าเล่นให้เนียบนะครับครองบอลให้ดีนะครับแล้วก็อย่าพลาดเสียบอลตรงกลางบ่อยให้อาร์เซนอลส่วน ก็ทำได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะที่เราจะไปทำเกมบุกมันก็ยากเหมือนกันเพราะอาร์เซนอลเขาก็เป็นทีมที่ตั้งรับได้ดีนะครับจนสุดท้ายมาได้ลูกยิงมหัศจรรย์นะครับเขาเรียกว่า โอ้โหจะเรียกแกว่าไงดีอะโซบอสไลน์นะครับยิง ลูก set piece ยิงลูกฟรีคิกเนี่ยที่ได้ฟาวเนี่ยนอกกรอบเขตโทษนะห่างเขตโทษมาไกลมากเลยคือแบ่งครึ่งได้เลยอะระหว่างเส้นกลางสนามกับกรอบเขตโทษอะแบ่งครึ่งแล้วเอาลูกวางตรงนั้นประมาณสัก32หลาโซโบเนี่ยคือไม่ได้อยู่ในเรดาร์เราเลยนะครับที่จะเป็นคนยิงนะฮะและแถมเนี่ยลูกมันอยู่กลางประตูแบบเกือบกลางประตูยิงยากนะครับแล้วก็ ส่วนมากที่เราเคยเห็นผู้ยิงนะครับผู้รับหน้าที่ในการยิงฟรีคิกก็เป็นเทรนต์อาร์โนลด์หรือไม่ก็ซาร่าแต่ไม่รู้คุยกันยังไงครับเพราะว่าเทรนต์อาร์โนลด์ไม่อยู่แล้วโซโบบอกผมเองซาร่ายืนยึกยึกยักยักสักพักก็ถอยไปแล้วก็เป็นโซโบยืนเดี่ยวๆเลยกำแพงตั้งลาย่ายืนเนี่ยจะเอียงมาทางถ้ามองเข้าหาประตูจะเอียงมาทางขวามือเราหน่อยนะโซโบ เล็งประตูอยู่นะครับจะเอามาทางขวาแล้วกำแพงเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายนิดนึงแต่ตรงกลางประตูนั่นแหละลูกนี้โซโบวิ่งเข้ามากดตุ้มนะครับบอลติดไซด์โป้งนิดๆนะแต่มันเป็นลักษณะของบอลม้วนขึ้นแล้วลง ฟืบเบิ่มไดชูดนะครับแต่ว่ามันจะมีไซส์นิดนึงนะครับไซส์จากกลางที่ยิงตรงกลางเนี่ยไซส์เข้าไปหาเสาประตูด้านขวามือของราย่าแล้วมันสมบูรณ์แบบว่าง่ายๆเลยครับน้ำหนักทิศทางปุ๊บลาย่าบินสวยมากเลยนะ บืดเหินสุดตัว ตัวค้างอยู่ในอากาศแต่ไปไม่ถึงบอลของโซโบครับชนเสาปึ้งเข้าไปนาทีนั้นนะครับแอนฟิลด์แตกโอ้โหแล้วก็ คืออย่างที่ผมบอกอะโซโบเนี่ยหลุดเรดาร์ในการที่เราไม่เคยเห็นแกยิงฟรีคิกเลยนะครับแต่ถ้าคุณไปดูใน YouTube นะย้อนกลับไปเนี่ยมัน feed ขึ้นมาเลยนะครับช่วงเนี้ยก่อนที่ผมจะมาคุยเนี่ยเห็นโซโบเป็นกัปตันทีมของฮังการีนะครับแล้วก็ เบไลซิกอะไร แกยิงบ่อยนะครับแล้วยิงลูกลักษณะเลยเหมือนได้ชุดเหมือนโรนัลโดเลยครับแต่ว่ามันจะติดไซด์โป้งไซด์ก้อยนิดนึงอ่ะลูกมันส่ายแล้วมุดลงตลอดนะครับเคยยิงสวยๆได้หลายครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเราได้คนยิงฟรีคลิกนอกกรอบเนี่ยคนใหม่และนอกจากแม็กอลิสเตอร์นะ ซาร่านะก็ยังมีโซโบอีกคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคราวหน้าถ้ามียิงฟรีคิกเนี่ยลุ้นได้เลยครับกับโซบอสไลน์นะครับและสุดท้ายก็จบไปด้วยสกอร์นี้ตอน ใกล้ๆช่วงต่อเวลานะยิงนั่นก็นาทีตั้ง88และมีต่อเวลาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อาร์เนอร์ ชล็อตก็เปลี่ยนผู้เล่นนะครับ วาตารุเอนโดลงมาปิดเกม แล้วก็ปิดได้จริงๆ มีจังหวะสวนกลับของอาร์เซนอลครั้งหนึ่งใกล้จะหมดเวลาแล้วอยู่ที่โยเคเลสเลยกลางสนามมาเอนโดเขาเรียกว่าใช้ skill มวยปล้ำนะกระโดดเกาะคอโยเคเลสแล้วก็ปล้ำล้มลงไปเลย ลูกนี้ก็ได้รับใบเหลืองนะครับ แต่ว่าผมว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากนะครับทำให้ทีมเสียฟาวก็จริง แต่ว่ามีโอกาสสุดท้ายแล้วของอาร์เซนอลเนี่ยแล้วเราไปตั้งรับ และสุดท้ายก็สกัดลูกฟรีคิกนั้นได้โดยฟานไดก็จบไป นะครับที่1-0ส่งให้ลิเวอร์พูลติดยศทันทีครับจ่าฝูงยาวๆไป 2 อาทิตย์เลยนะ โอ้โห บอกเลยอะครึ่งแรกอยากหลับแต่ครึ่งหลังนี่บอก มันก็ไม่ได้สนุกสนานไม่มันหรอก แต่มันมาแบบดราม่าซ้อนดราม่าสุดท้ายมาชนะได้เนี่ยครับ ก็โอ้โห นัดนี้ถึงจะไม่เขาเรียกว่าไม่เขาเรียกว่า ไม่เหมือนจะเป็นลม ไม่เหมือนจะหัวใจวาย แต่ว่ามันมีความรู้สึกว่ามันหนืด มันเข้มข้นนะ มันตึงเครียดตลอดเวลาในการเล่นคือเล่นไม่ให้พลาด จ่ายบอลไม่ให้พลาดกันเลยนะครับ แมตช์นี้ต้องชมนะครับ ทั้งฟานไดโกนาเต้เองก็สกัดลูกโด่งได้ดี แต่สุดท้ายก็เจ็บออกไปนะ เวียตก็ออกไป เวียตก็ดีขึ้น นะครับครองบอลหมุนบอลได้ดีขึ้นในตอนที่เคอร์ติสโจลงมา ถ้าแม็กอลิสเตอร์ครองบอลได้เล่นได้ในตามเกณฑ์มาตรฐานของแก ผมว่าทำให้ฟลอเรียนเวียตจะเล่นง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าก็เป็นจุดอ่อนเหมือนกันที่ถ้าเจอบอลที่เข้าถึงเนื้อถึงตัวเล่นบอลหนักเนี่ยเวียตต้องเอาตัวรอดให้ได้ ต้องเริ่มชินกับพรีเมียร์ลีกได้แล้วนะครับ ส่วนแบ็กซ้ายเคอร์เคส สกัดได้ตลอดนะครับ ฟอร์มเดิมๆเริ่มมาแล้วนะการบดการบี้กลชนกันตันแล้วก็การสกัดจังหวะสุดท้ายสไลด์เนี่ยนะจังหวะสุดท้ายมีสไลด์ปุ๊บเอาบอลไปบุกได้ด้วยนะครับ แล้วก็จ่ายให้เคียซ่าหรือใครนั่นแหละ แต่ว่าสุดท้ายเคียซ่ายิงออกไปนะน่าเสียดาย นะครับ แล้วก็ สุดท้าย โจนเล่นดีเอกิติเก้ก็โอเคนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะเริ่มล้าๆและโดนแท็กโดนบล็อกโดนชนนะครับ แต่บอลช่วยได้เยอะนะครับ ในการบังบอลจ่ายบอลหน้านะครับ แล้วก็สุดท้ายนี่ก็ต้องมาชม คนนี้นะครับโซบอสไลน์นะครับ พี่แกเล่นดีมาทุกแมตช์นะครับ3แมตช์ในตำแหน่งแบ็คขวาแถมมามีฟรีคิก perfect ฟรีคิกนะฮะลูกยิงฟรีคิกปลิดวิญญาณด้วยนะครับ โอ้โหนี่ผมขอเรียกแกเลยนะครับว่าสตีวีโซโบ นะ เจอร์บอสไลน์ <laughs> โอ้โห เอาอย่างนั้นเลยแล้วกันนะครับสตีวี โซโบ เจอร์บอสไลน์เลยนะครับ โอ้โห เล่นเหมือนเจอราร์ดเลยครับ มีพลังงานสูงแล้วก็ไม่ยอมแพ้ แล้วก็มีลูกตะบันไกลอย่างเงี้ยนะครับ แบบสุดตีนนะว่างั้นเถอะ โอเค นี่เป็นหลังเกมความรู้สึกที่อยากคุยนะครับ แล้วก็ฝากอีกนิดเดียวนะครับ อย่างที่ผมบอกตื่นมาแล้วมัน โอ้โห ตอนนี้ here we go ใครก็ไม่รู้เต็มหน้าฟีดไปหมดเลยนะครับ แต่มันสะดุดตาตรงที่อิซักครับ เรียบร้อยนะครับ ฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ย here we go นะ เห็นมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ตื่นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมเขาเรียกว่า มีข่าวนะว่าเดี๋ยวเนี่ยแหละจะมีการเซ็นสัญญาแล้วก็ตรวจ ร่างกายในวันนี้แหละนะครับ คืนนี้แหละ เดี๋ยวรอดูภาพว่าจะออกมาไหมนะฮะแล้วก็ถ้าฟาบริซิโอยืนยันอย่างเงี้ยผมว่าไม่น่าพลาดนะครับ ข่าวบอกว่าค่าตัวอยู่ที่ 125 ล้านปอนด์นะแล้วก็ add-on อีก 5 ล้านปอนด์เป็น 130 ล้านปอนด์นะครับก็ โหโคตรรวยเลยเนาะลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับซื้อผู้เล่นไม่หยุดไม่ยั้งนะฮะแล้วก็มาร์เกอีเนี่ย น่าจะได้นะ 35 ล้านปอนด์ยื่นไปแล้วนะครับเกอีก็โอเค แต่ว่าพาเลตขออีกหน่อยได้ไหมขอ add-on อีกหน่อยได้ไหมเพราะว่าต้องไปจ่ายค่าตัวให้กับเชลซีนะครับเพราะว่ามีสัญญากันอยู่ต้องแบ่งค่าตัวเมื่อขายเนี่ยให้เชลซีเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลจะตกลงไอ้ส่วนต่างตรงนี้นิดๆหน่อยๆเนี่ยยังไง นะครับก็ตอนเตรียมลุ้นเลยครับเพราะว่าช่วงนี้โกนาเต้ก็เจ็บไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอกิติเก้เองก็เพิ่งมาใหม่นะครับถ้าบทโดนบทโดนตันหนักๆหลายๆครั้งเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนตัวบ้างและถ้าได้อีซักมายืนคอยสลับสับเปลี่ยนกับเอกิติเก้หรือเอกิติเก้จะไปเล่นซ้ายแทนกักโปบ้างเงี้ยผมว่ามันโอ้โหมันจะดูทำให้ทีมมันใหญ่ขึ้นแล้วก็มีคุณภาพมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นก็ เตรียมยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับอเล็กซานเดอร์อิซักและมาร์คเกอีเลยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้ไหมนะครับวันนี้ประมาณนี้ก่อนคุยยาวมากเลยขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Dejaball Channel by หงซุ่มด้วยนะครับโอ้โหวันนี้พูดรื่นเลยนะเพราะว่ามันมาจากความรู้สึกจากใจ นะครับ จ่าฝูงหนาวกันไปอีก2อาทิตย์ครับผม